ใกล้ถึงวันแสดงจริงแล้วนะคะสำหรับโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ปีนี้เสนอตอนสัตยาพาลีค่ะ ไทยบันเทิงมีเก็บตกเบื้องหลังภาพการซ้อมมาฝากกันนะคะ ที่นักแสดงทุกคนต้องจัดหนักจัดเต็ม เพราะว่าปีนี้ใช้เทคนิคตระการตาไม่แพ้ทุกๆปีค่ะ ที่บอกว่าปีนี้นักแสดงต้องจัดใหญ่จัดเต็มก็เพราะว่าตอนสัตยาพาลี เป็นการเล่าฉากชีวิตของราชาวานรที่ทรงพลังที่สุดในรามเกียรติ์ก็คือพญากากาศหรือพาลีค่ะ สมตำแหน่งเจ้าเมืองขีดขิน เพราะว่าตลอดช่วงชีวิตมีซีนอลังการมากมาย อย่างตอนที่เห็นอยู่นี้ค่ะ คือการปราบทศกัณฐ์ในร่างปูจำแลง มาลอบทำร้ายองคตโอรสของตัวเอง ทีมศิลปกรรมมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงเนรมิตปูยักษ์สูงเท่าตึกสามชั้นขึ้นมาซะเลยค่ะ ทีมนักแสดงโขนก็ต้องฟิตกันหน่อย เพราะว่าต้องเคลื่อนไหวต่อสู้กับปูยักษ์กันกลางอากาศ เรียกได้ว่านอกจากท่าโขนต้องงาม ความแข็งแรงของร่างกายก็ต้องใช้ค่ะ พาลีเป็นตัวละครหนึ่งในรามเกียรติ์ที่นักอ่านวรรณกรรมจัดอันดับให้เป็นตัวละครที่เก่งเป็นอันดับต้นๆ เคยสร้างวีรกรรมชะลอเขาพระสุเมรุให้ตั้งตรงคงเดิมได้มาแล้ว ดังนั้นในการแสดงโขนมูลนิธิศิลปาชีพครั้งนี้ นอกจากจะคงขนบโขนหลวงแบบดั้งเดิม จึงทุ่มทั้งฉากและเทคนิคพิเศษ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดความยิ่งใหญ่ของพาลีออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ พร้อมกับสอดแทรกเรื่องการรักษาสัจจะความกตัญญูความซื่อสัตย์และความสามัคคีเอาไว้ด้วย สัตยาพาลีแสดงวันที่ หก พฤศจิกายน ถึง แปด ธันวาคมค่ะ ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย